สารโต
ค่ะ ประชาชนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้
มาทีมนักกีฬาเลยนะ เมื่อเช้าไปวิ่งมาว่า เลยมาต่อ
พี่แจ็คเดี๋ยวผมโทรให้เขาสัญญาณก่อน ให้เขาดาวก่อน มาเรียบร้อยแล้วครับสัญญาณมาแล้ว พร้อมพร้อม แป๊บนึงนะครับ เตรียมตัวก่อน พร้อมแล้วให้เขาดาวได้เลยนะครับพวกฝั่งผมพร้อมแล้ว
กลับมาอีกรอบแล้วนะคะกราบขออภัยนะคะเมื่อสักครู่สัญญาณ พากองทัพสื่อมวลชนของเจนภาพนิวค่ะว่านี่นะคะเมื่อวานนะคะ กองทัพสื่อมวลชนทุกสาขาทุกแผนกทุกโครงการทุกแวดวงเนี่ยค่ะมาพิสูจน์กันนะคะที่โกดังโรงงานของ อมาโด้กรุ๊ปกันเลยนะคะให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะตอนนี้มันขายไม่หมดจริงๆนะคะแล้วก็
ภาพไม่ออกอะครับ ลองดูด้านนู้นก็ได้ สมมุติ1แหลกอะครับ เห็นตัวเลขนั้นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ไปทางนี้น่าจะชัดเจนที่สุดเลยครับ ใช่ครับ อันเนี้ยภาษาตัว
ไม่ไป
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่ออก
ทีเนี้ย วันนี้สินค้าที่อยู่ตรงเนี้ย ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยหมดอายุหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ ในวันที่เราหยุดขายเนี่ยวันนั้นสินค้ายังมีอายุปกติด้วยซ้ำนะครับ เวลาเพิ่งล่วงเลยไปสักนิดเดียว แต่ว่าเราอะแสดงเจตนาบริสุทธิ์ว่าเราไม่ต้องการให้เป็นข้อครหาว่าเอ้ยเราเอาของไปขายแล้วเอาเงินมาใช้นะครับ พอสินค้ามันมีประเด็นเนี่ยเราได้แจ้งเขาให้มารับคืนของแล้วนะครับ ตามที่พี่ทนายบอกแล้ว แต่ว่าก็ตกลงกันไม่ได้เลยเป็นเรื่องศาลนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะฮะ
แล้วก็บวกอีก6 เดือนหากว่าเขาเนี่ยเอาผลวิจัยที่พูดว่าพูดได้จริง มายื่นให้ทางกองสลากพิจารณากองอาหารครับ
ก็คือ4 ล้านกล่องคือเป็นสีส้มหมดเลยใช่ไหมคะข้างใน
มันเป็นผมว่าเรื่องสีส้มวันนี้ครับมันเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องรองเรื่องหลักวันนี้มันเป็นสัญญาซื้อขายแต่เพียงแต่ว่าผมอาจจะชี้ให้เห็นว่ามันมีประเด็นเรื่องของสินค้านะครับ
ก่อนที่จะหมดอายุเราแจ้งกับเขาไปหรือยังคะว่าเราอยากจะขอคืนในเมื่อมันมีระยะเวลาว่างเกือบเป็นปีเหมือนกัน
มีครับ ก็คือตัวโนติสที่พี่เขายื่นให้ตะกี้ก็คือมีการแจ้งโนติสว่ามาเอาของไปคืนแล้วก็ทำให้พรรณนาได้ตามที่คุณเสนอมาให้เราแล้วเราตกลงปรงใจซื้อขึ้นมานะครับอันนี้รายละเอียดมันอันนี้มากเลยก็คือเราก็บอกไปแล้วก็
รถมือถือลงใหม่ได้ไหม
พี่เชนจับเขย่าให้หน่อย
จ๋า หมด
ก็คือกล่องอันนี้เหรอคะที่มันไม่ผ่าน
คือไม่ได้ mock up เนาะ
กล่องจะเป็นบรรจุภัณฑ์ครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ผลิตเพิ่มเพื่อลดความเสียหายในเรื่องกล่องเพราะเรามั่นใจว่าตอนนี้มันยังแก้ปัญหาบางอันไม่ได้นะครับ แต่ตัวที่เขาบอกว่าเขามีหน้าที่ในการผลิตซองเนี่ยจริงๆแล้วผู้นำเข้าเนี่ย มันเป็นการตกลงนะว่าผมเองจะผลิตกล่องหรือเขาจะผลิตกล่องก็ได้แต่อันเนี้ยมันเหมือนว่าบริษัท A กับบริษัท B เนี่ยต้องช่วยกันแก้ไขว่า โภชนาการบนฉลากอาหารเนี่ย มันต้องช่วยกันแต่วันนี้พอมีปัญหาปุ๊บบริษัท A บอกว่าส่งข้อมูลให้ B แต่ B เนี่ยผลิตกล่องแล้วสุดท้ายมันเกิดความผิด A จะบอกว่า B ผิดอย่างเดียวเนี่ยอันนี้เราต้องดูว่าทำยังไงดีซึ่งก็เลยใช้ข้อมูลทางนี้ในการแจ้งเรื่องค่าเสียหายไปนะครับ
คือตอนไลฟ์สดมีคนให้ข้อมูลบอกว่าอะไรนะ